ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ ท่านได้รับตั๋ว 664 เรียบร้อยแล้ว ขอให้ท่านเก็บรักษาไว้ให้ดี เพื่อจะร่วมนำพาประเทศไปสู่ความสุขที่ยั่งยืนด้วยกัน
สำหรับเลข 6 แรก หมายถึง 6 ยุทธศาสตร์ของร่างยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี ซึ่งเป็นกรอบการพัฒนาประเทศไปสู่เป้าหมายในอนาคตร่วมกัน เราจะเป็นประเทศที่มีความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน เป็นประเทศพัฒนาแล้ว ด้วยการพัฒนาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หลังจากที่มีกรอบยุทธศาสตร์ชาติที่ชัดเจน สำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติได้เร่งระดมสรรพกำลัง สมอง และสติปัญญาจากทุกภาคส่วน เพื่อกำหนดแนวทางของแผนพัฒนาฉบับที่ 12 จำนวน 10 ด้าน สู่การปฏิบัติในช่วง 5 ปีข้างหน้า ยังสอดคล้องกับกรอบยุทธศาสตร์ชาติ ใน 10 ยุทธศาสตร์นี้มี 6 ยุทธศาสตร์ตามกรอบยุทธศาสตร์ชาติ และอีก 4 ยุทธศาสตร์ที่เป็นปัจจัยสนับสนุนสำคัญที่ต้องขับเคลื่อนใน 5 ปีของแผนพัฒนาฉบับที่ 12 เอาละมาดูที่ 6 ยุทธศาสตร์แรก การเสริมสร้างและพัฒนาศักยภาพทุนมนุษย์ คนในประเทศไทยทุกคนจะได้รับการพัฒนาอย่างเต็มศักยภาพ มีวินัยใฝ่รู้ มีความรู้และทักษะ สามารถปรับตัวและรู้เท่าทันต่อการเปลี่ยนแปลง และคนไทยมีความเป็นสากล การสร้างความเป็นธรรมลดความเหลื่อมล้ำในสังคม เกษตรกรเป็น smart farmer คนจนจะรวยขึ้น ลดความเหลื่อมล้ำด้านรายได้ การศึกษา การสาธารณสุข และการเข้าถึงกระบวนการยุติธรรม การสร้างความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจและแข่งขันได้อย่างยั่งยืน นักธุรกิจมีความคิดสร้างสรรค์ ผู้ประกอบการผลิตได้ ขายเป็น เน้นนวัตกรรม ล้ำหน้าดิจิทัล การเติบโตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน การบริโภคและการผลิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม มีเมืองสีเขียวอยู่ทั่วประเทศ ทรัพยากรธรรมชาติสมบูรณ์ขึ้น การเสริมสร้างความมั่นคงแห่งชาติเพื่อการพัฒนาประเทศสู่ความมั่งคั่งและยั่งยืน เสริมสร้างพื้นฐานความมั่นคงในการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของประเทศ พร้อมรับมือกับภัยคุกคามทั้งจากภายในภายนอกประเทศ การบริหารจัดการในภาครัฐป้องกันการทุจริตประพฤติมิชอบและธรรมาภิบาลในสังคมไทย รัฐบริการเป็นมิตร มีประสิทธิภาพ เปิดเผย จริงใจ ซื่อสัตย์ ยุติธรรม ทันสมัย และอีก 4 ยุทธศาสตร์ที่แยกออกมา คือ การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและระบบโลจิสติกส์ โครงสร้างพื้นฐานอำนวยความสะดวกในการดำรงชีวิต และการดำเนินธุรกิจที่คล่องตัว เชื่อมไทย เชื่อมโลกไว้ด้วยกัน การพัฒนาวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี วิจัย และนวัตกรรม เทคโนโลยีและนวัตกรรมสร้างรายได้ ขยายโอกาส และลดความเหลื่อมล้ำ การพัฒนาภาค เมือง และพื้นที่เศรษฐกิจ กระจายโอกาสและความเจริญสู่ทุกภูมิภาคให้ทั่วถึง ให้ทันสมัย ให้ก้าวไกลไปในระดับพื้นที่ การสร้างความร่วมมือระหว่างประเทศเพื่อการพัฒนา ใช้จุดเด่นให้เป็นประโยชน์ ขยายความร่วมมือระหว่างประเทศให้เข้มข้น เพื่อให้เกิดผลต่อการพัฒนาอย่างเต็มที่ ตอนนี้ตั๋ว 664 อยู่ในมือทุกๆคนแล้ว ขอให้เชื่อว่าก้าวใหม่ของคุณทุกคนไม่ได้เดินอยู่บนทางที่ตีบตัน เพราะเส้นทางได้ถูกเปิดออกด้วยกำลังความคิดของทุกภาคส่วน จนได้ตั๋ว 664 ที่จะพาทุกคนไปสู่เป้าหมายพร้อมกัน เป้าหมายของแผนพัฒนาฉบับที่ 12 จะสำเร็จได้ คนไทยต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เป็นคนดี มีวินัย มีความรู้ มีทักษะ และมีค่านิยมที่ดี โดยยึดผลประโยชน์ส่วนรวมเป็นสำคัญ และร่วมเดินทางไปกับแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 12 แผนของพวกเราทุกคน และเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของพวกเราทุกคน